หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 37 เดินหน้าโครงการประชารัฐสร้างวินัยพัฒนาทักษะอาชีพ ที่จังหวัดเชียงราย พันโทปณิธานจตุรโพ ผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 37 กล่าวว่า หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 37 ได้จัดกำลังพลจำนวน 4 นาย ปฏิบัติหน้าที่วิทยากร อบรมให้ความรู้ ตามโครงการประชารัฐสร้างวินัยพัฒนาทักษะอาชีพ ณ โรงเรียนแม่ยาววิทยา ตำบลแม่ยาว อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย โดยมีวัตถุประสงค์ในการอบรมเพื่อฝึกระเบียบวินัยและทักษะอาชีพ โดยเฉพาะทางด้านเกษตรกรรม โดยสอดแทรกระเบียบวินัยทางทหารและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 5 และ 6 จำนวน 97 คนได้เข้าร่วมกิจกรรม โดยจัดกิจกรรมฝึกอบรมระเบียบวินัย การฝึกระเบียบแถว และการฝึกบุคคลท่ามือเปล่า ตลอดจนรับฟังการบรรยายในเรื่องของยาเสพติดให้โทษ การทำกสิกรรมธรรมชาติ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมไปถึงประสบการณ์การปฏิบัติหน้าที่ทางทหารของวิทยากร ซึ่งผลการดำเนินการพบว่า นักเรียนได้ให้ความสนใจในกิจกรรมต่างๆที่ทางทหารได้ดำเนินการและนักเรียนได้ร่วมปฏิบัติร่วมเรียนรู้ ซึ่ง นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันตลอดจน นำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป
หายง่วงหรือยัง หายง่วงหรือยัง
ตามนี้ครับ เสร็จแล้วนักเรียนเขี่ยให้รากมันจมลงในให้รากมันหันกลับลงไปในน้ำถ้ามันหงายท้องเนี้ย รากมันอยู่บนท้องฟ้ามันจะได้กินน้ำไหมไม่ได้กินแล้วมันก็จะแห้งตาย
ไม่ได้กิน
นะครับ นะเขี่ยให้รากมันหันกลับไปลงในน้ำ แค่นี้เอง